อ้ายทำไมมันตกง่ายจัง เอาใหม่ เราจริงจังนะทุกคน เราจริงจัง รอให้สีลุงมา รอให้สีลุงมาแล้วทุกคน ไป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 เร็วไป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 เร็วโอ้ไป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 ถึงไหมถึงด้วย นี่นะคะ ไอตัว Google มานะคะทุกคน อุ้ยตรงนี้น่ากลัวมากเลยอ้าวโอเค เราก็กระโดดได้นะคะทุกคน โหมากันเป็นรถไฟเลยนะคะทุกคน โอ้สีลุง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 ตกใจหมด เป็นเหมือนลูกโป่งลูกโป่งอะไรคือลูกโป่ง ลูกโป่ง ลูกโป่งใสๆนะทุกคน ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง แล้ว map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ คือ map ที่ชื่อว่า Easy Squid Game Obby นั่นเองค่ะทุกคน ก็คือเป็น map Obby นะคะ ที่เป็นแบบว่า Squid Game นะ พี่ริต้าก็ยังไม่เคยเล่นนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าตัว map นะคะ ดูหน้าตาดูดีทีเดียวเชียวเลยนะทุกคน ก็มาเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่ริต้านะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนก็กดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือ เอฟ ซี ของเรานั่นเอง โอเคค่ะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไป อืมอ่ะโอ้ เรามีเลือด โอเคค่ะ เรามีเลือดค่ะทุกคน เรามีเลือดเนื้อนะคะทุกคน อันนี้น้องไอด้านะอ้ายทำไมมันตกง่ายจัง เอาใหม่ เราจริงจังนะทุกคน เราจริงจัง รอให้สีลุงมา รอให้สีลุงมาแล้วทุกคน ไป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 เร็วไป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 เร็วโอ้ไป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 ถึงไหมถึงด้วย โอเคไป อันนี้อะไรอะอันนี้ไม่มีอะไรหรือเปล่า ยังไม่มีอะไรนะคะ อันนี้น่าจะสุ่มเอ้ย ให้ใครก็ได้ไปก่อน โห น้องรักไก่นี่หว่า ฉลาดนะเนี่ย <laughs> พี่ก็รักไก่ตามน้องนั่นแหละค่ะ <laughs> ไป เป็นลูกศร ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าไกลไหมนะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะไกลมากนะคะ โอ้ นี่มันตัวตุ๊กตาในสควิดเกมนี่นาทุกคน เอาเดินก็ได้นะ นี่นะคะ ไอตัว Google มานะคะทุกคน อุ้ยตรงนี้น่ากลัวมากเลยอ้าวโอเค เราก็กระโดดได้นะคะทุกคน โอเค อันนี้คือน้องโทมัสอีกแล้วนะคะ อันนี้เขาน้องเขาชื่อโทมัสเรียลนะคะทุกคน อุ้ย อันนี้ต้องเลือกหรือเปล่าทุกคน พี่ริต้าไม่อยากเลือกอะใครก็ได้ไปให้หน่อยเอาเราก็กระโดดไปก็ได้มั้งเอาอ๋อ อันนี้กระโดดไม่ได้ไกลขนาดนั้นโอ้ย แมปสวยนะคะทุกคน ภาพสวยมากอุ้ย อันนี้คืออะไรอะโห มากันเป็นรถไฟเลยนะคะทุกคน เออโอเค กระโดดขึ้นมานะคะ อ๋อ แมปนี้ชนกันไม่ได้นะคะ ถือว่าดีมากเลยนะ ที่ชนกันไม่ได้ ไม่งั้นพี่ริต้าจะโดนชนนะคะทุกคน เออโอเค โอ้สิลุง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 ตกใจหมด อุ้ยทุกคน ทุกคนดูอุโมงค์สีรุ้งนี่สิ สวยไหมสวยนะ อู้โอ้โอ้ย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 จะถึงไหมถึงไหม ถึง โอเค พี่ริต้ายืนหนึ่งนะคะทุกคนอ้าวยังไม่หนึ่ง น้องโทมัสมาถึงก่อน ไป อ้าว เฮ้ย ผิดที่ <laughs> อ้าย ไปแล้วค่ะ ไป โอ้โห ตัวนี้เร็วมากทุกคน หยุดยังไงให้ทันน่ะ ตัวนี้มันเร็วมาก อ๋อ นี่ไง ไปได้แล้ว โอเค ถ้าสังเกตนะคะ ทุกคนตอนนี้นะ เราใส่แบบว่าเป็นเสื้อเหมือนอยู่ในสควิดเกมจริงๆเลยนะคะ ตึงตึงริต้าจะนำนะคะทุกคน พี่ริต้าจะนำน้องๆทุกคนนะ อุ้ยบันไดสีรุ้งค่ะทุกคน บันไดเป็นสีรุ้งเลยนะ โอ้สวยมากๆเลยอะทุกคน แมปสวยมากเลยนะ อันนี้น่าจะเหยียบสีแดงไม่ได้นะคะอืดโอเค เราไม่โดนนะคะ โอเค ไปแล้ว โอ้ อันนี้ห้ามโดนสีแดงนะคะ ต้องกระโดดนะ เออโอเค โอเค นี่ก็น่าจะห้ามโดนสีแดงเช่นเคย พี่ต้านะคะ เริ่มชินแล้วนะ พี่ต้าเป็นเซียน map obby นะคะทุกคน อุ้ยตรงนี้เป็นอะไรใสๆอะเป็นเหมือนลูกโป่ง ลูกโป่ง อะไรคือลูกโป่ง ลูกโป่ง ลูกโป่งใสๆนะคะทุกคน นี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้อะ อึ๊บ โอเค อุ้ย อะไรก็ไม่รู้ทุกคน กระโดดรัวๆเลยนะคะ โอ้ย โอเค ไปแล้ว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  โอเคค่ะ ต่อไปเป็นบันไดสีรุ้งนะคะ ตอนนี้น้องๆตามพี่ริต้าไม่ทันแล้วนะ ก็เข้าใจอะค่ะว่าคนมันเก่งนะ <laughs> น้องๆหวั่นไส้พี่ริต้ากันหรือยัง ตรงนี้เราไม่ต้องกระโดดก็ได้ค่ะทุกคนให้เปลืองแรง เดินได้นะคะ โอเค ไปกันต่อ ว้าว อันนี้ให้เลือกหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะเลือก เลือก ไม่น่าจะเลือกเลือกแล้วทุกคน โอ้ยเนี่ยพี่ริต้าเลือกอะไรก็ผิดไปหมดเลยอ่ะทุกคน ทุกคนว่าสีอะไร สีเขียวไหม อ่ะแน่นอน โอเค อย่างน้อยพี่ริต้าก็มาก่อนน้องๆนะคะ อือฮะ โอเค ไปได้ ต้านำน้องๆอยู่นะคะ ต้าจะเป็นผู้นำนะคะ จะเป็นผู้นำน้องๆนะ อู้บันไดสีรุ้งนี่สวยมากเลยทุกคน ทุกคนดูท้องฟ้าสิเป็นแบบมีก้อนเมฆด้วยนะ แบบนี้นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะคะทุกคน แบบสวยนะ สีแดงสีเหลืองสีเขียวอะไรก็ไม่รู้ นี่เหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม อ้าวถึงแล้วเหรอทุกคน ไม่ถึงเร็วจังเลยอะแค่นี้เองเหรอโหง่ายไปไหมเนี่ย โหคิดว่าจะมากกว่านี้นะทุกคน ง่ายนะเนี่ยโอ้โห เร็วเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรารอน้องๆ เอฟ ซี ก่อนนะคะทุกคนระหว่างนี้นะคะเราไปเราเล่นอะไรได้เราก็เล่นนะอันนี้อะไรอะ นี่นี่นี่ อ๋อเราสามารถบินได้เหรอทุกคน โอ้ โอ้ว้าว โอ้ว้าว เราบินสำรวจสำรวจเมืองกันว่ะทุกคน เนื่องจากว่างมากนะคะเกมมันจบเร็วเกินไปนะคะอุ้ยตรงนี้มีกล่องสมบัติอะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูสิ กล่องสมบัติอะไรก็ไม่รู้นะ นี่สำรวจเมืองนะทุกคนตรงนี้มีสีรุ้งด้วยนะโอ้ยจะตายก่อนไหมนะ เดี๋ยวอันนี้คือตัวโกโก้มาเนี่ยตัวโกโกมา อันนี้นะเมืองทั้งเมืองป่วนมากเลยนะทุกคน นี้นะคะมีผู้คุมเกมสควิดเกมด้วยนะคะอู้สวยนะ สวย โอ้แมปสวยค่ะทุกคนว้ายเด็กป่วนเด็กป่วน ใช้ได้เลยค่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์ ไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ริต้าด้วยนะคะให้ทำคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ใครอยากให้พี่ริต้านะคะไปเล่นแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่อยากเล่นแบบนี้นะคะพี่ริต้านะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะแล้วก็ใครที่อยากมาเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะก็สามารถไปกดติดตาม ไอ จี พี่ริต้าได้นะคะ rita underscore kitcat นะคะเพราะว่าพี่ริต้านะคะจะแจ้งข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้านะคะเล่น map ไหนอยู่แล้วก็เล่นกี่โมงนะคะเพื่อที่ว่าทุกคนนะคะจะได้มาจอยกันแบบนี้นะแล้วก็เพื่อนพี่ริต้านะคะเต็มแล้วนะเพื่อนพี่ริต้าเต็มสองร้อยคนแล้วนะคะแต่เด็ก add มา สองพัน กว่าคนนะคะพี่ริต้าไม่สามารถรับทุกคนได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเล่นกับพี่ริต้าเนี่ยสามารถกด follow กดติดตามได้นะคะกดติดตามใน Roblox พี่ริต้านะคะ Roblox พี่ริต้านะคะชื่อว่า rita underscore kitcat นะคะชื่อเหมือน ไอ จี เลยถ้าเกิดทุกคนกดติดตามเนี่ยก็จะสามารถเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้ได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย